มนุษย์และก็มนุษย์ทั้งหลายลูกนะในอบายภูมิทั้งสี่เปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรก และภูมิชั้นกลางในทุกชั้นทุกหมู่ทุกเหล่านะ ไม่ว่าจะเป็นสัมภเวสีหรือว่า ลุกเทวดาเอาเทพเทวา ตลอดจนถึงภูมิชั้นสูงทั้งหมดทั้งสิ้น เหล่าเทพเหล่าพรหม องค์คุณเบื้องสูงนะ ในส่วนใดที่ได้เคยปฏิเสธหรือว่าเคยปรามาสเคยประมาทต่อสัจธรรม เคยเพิกเฉยเมินเฉยต่อการดำรัสตรัสกล่าวแห่งองค์พุทธองค์มหาบารมีหมู่เหล่าอรหันต์เจ้า องค์ครูครูบาอาจารย์นะ จะในขณะหนึ่งก็ตามทีของการดำรัสตรัสเตือนแล้วเราเพิกเฉยเมินเฉย นะ จนเป็นเหตุให้ล่าช้าล้าหลังต่อความสว่างไสวต่อการตื่นออกต่อการโพล่งออก แล้วสิ่งใดที่เอาแต่ กรรมนุสัยเป็นประมาณ ความพึงพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ ในการเป็นการอยู่ในรูปกาย รูปขันธ์แห่งตน หรือในความสุนทรีแห่งธรรมารมณ์ในทุกๆประเภทอารมณ์นะ จนเกิดก่อเกิดความเหนียวแน่นความยึดติด ฝังลึก มาต่อกันต่อกับต่อภพต่อชาติต่อพุทธันดร สิ่งที่ได้เคยมุ่งหวังตั้งเอามาทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในธาตุขันธ์ในการเป็นการอยู่ในการใช้ชีวิต ในลาภสักการะในทรัพย์สมบัติในเกียรติยศชื่อเสียง หรือว่าในความเป็นหนึ่งในความเป็นเลิศในด้านหนึ่งด้านใดก็ตามทีในความเป็นใหญ่ ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามที หรือยศถาบรรดาศักดิ์ หรือตำแหน่ง หรือความเป็นผู้นำก็ตามทีนะ สิ่งที่มุ่งหวังตั้งเอามาทั้งหมดทั้งสิ้นขอประกาศสลับประกาศถอนในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมินะ แล้วก็ขอ อโหสิกรรมในทุกๆกรณีกรรม ไม่ว่ากรรมที่เกิดขึ้นกับองค์คุณก็ตามทีหรือว่ากรรมที่เกิดขึ้นกับคุณรัตนตรัย นะองค์พุทธองค์มหาบารมีหรือว่ากรรมที่เกิดขึ้นกับคุณบิดามารดาบุพการีทุก ในทุกหมู่ทุกเหล่า หรือว่ากรรมที่เกิดขึ้นต่อสัจธรรม หรือกรรมที่เกิดขึ้นต่อหมู่สงฆ์องค์เจ้าพุทธสาวกพุทธสาวิกาในรูปแบบต่างๆรูปแบบของนักบวชก็ตามและรูปแบบของฆราวาสก็ตามทีแต่ว่าจิตอริยะ ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้ามาดแม้ว่าได้ประมาทล่วงเกินไปแล้ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยจิตที่ไม่เหมาะไม่ควร หรือจะกรรมใดๆที่มีต่อประเทศชาติในทุกแว่นแคว้นดินแดนหรือในโลกใบนี้หรือโลกใบไหนก็ตามที นะ ที่เกิดลงมาแล้วเนี่ยมาบ่อนทำลายในโลกธาตุมาตักตวงเอาผลประโยชน์จากโลกธาตุเกินไป แล้วทำลายความสมดุลแห่งโลกธาตุ หรือมาหลงมายึดมาติดมาตั้งเอา มาทำเอาทั้งหมดทั้งสิ้นนะกรรมที่มีต่อโลกธาตุทั้งหลายส่วนหนึ่ง แล้วกรรมที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลายมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลาย นะ จะได้กายด้วยวาจาด้วยจิตด้วยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่ไม่เหมาะไม่ควรด้วย โลภะด้วยโทสะด้วยราคะ ด้วยปฏิฆะปามาด้วยมานะด้วยทิฏฐิ หรือด้วยความเห็นต่างด้วยความขัดแย้งอะไรก็ตามทีเรียกว่าเป็นกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นนะในสังสารวัฏนี้ตั้งแต่เบื้องบนสุด นะเบื้องสูงสุดนะองค์คุณทั้งหลายทั้งปวง จนกระทั่ง ภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่างจนถึงอเวจีมหานรก นะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอโหสิกรรมร่วมกันทั้งหมดทั้งสิ้นอโหสิ อโหสิ อโหสิ